คุณวิสุทธ์สายหนึ่ง
ท่านคุณลุงทั้งสองท่าน
<laughs> คุณลุงทั้งสองท่าน
ครับจะบอกอาจารย์ครับอาจารย์ไอ้ชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยมันต้องปลูกติดกับน้ำครับ
อ๋อเหรอ
เหมือนกับเป็นข้างข้างร่องอ่ะเพราะเป็นเป็นเป็นไม้ที่ใช้น้ำมาก
อ๋อเหรอเหรอไอ้ถ้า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 ปลูกติดสระติดอะไรอย่างนี้ได้เลยไหมติดขอบบ่ออะ
ใช่ไหม น้ำไอ้ มัน อ่าใช่ก็คือต้องติดกับน้ำอ่ะเพราะมันใช้น้ำเยอะมากครับผมอยู่สัมพรานผมอยู่สัมพรานใช่ครับเพราะมันใช้น้ำเยอะถ้าเกิดพื้นเรียบๆอะไรเนี่ยมันก็เป็นแต่ต้นแต่ลูกจะไม่มี
อืม อ๋อมันกินน้ำเยอะเหรอ อ๋อ เหรอแล้วดินอ่ะดินดินดินมันเกี่ยวไหม
เคยกินเคยเคยกินใช่ไหมครับเพราะมันจะเนื้อมันจะฉ่ำๆเห็นไหม
ครับครับนึกออกนึกออก
ชมชมพู่มะเหมี่ยวอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่ามันจะฉ่ำๆนะครับ
อ๋อแล้วดินล่ะแล้วดินล่ะดินมันต้องเป็นแบบไหนไหม
อ่า ดินดินดินดำอะดินดำแบบแบบดินดำอะครับมันจะต้องดินดำแบบดินแบบ ดินดำแล้วกันนะครับอยู่แถบสัมพานนครปฐมอ่าสัมพานเนี่ยครับมันจะดินดำอยู่แล้วแถบนี้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอแล้วถ้ามันเป็นดินแบบมีคล้ายๆอะไรลูกรังผสมมันมีหิน
อ๋ออ๋อไม่ไม่ฮะดินลูกรังมันก็อมน้ำไม่ได้นี่
อ๋อ
มันไม่อมน้ำดินถ้าเกิดเป็นดินดำมันก็จะอมน้ำนี่ถ้าน้ำจะไม่ซึม
อ๋อ อืมอืมอืม
ถ้าเป็นลูกรังนี่ปลูกมังคุดจะดี
อ๋อถ้าลูกรังนี่ปลูกมังคุดดีเหรอ
โอ้ดีครับมังคุดเงาะอะไรพวกนี้สังเกตนะฮะถึงจันทร์ถึงระยองอะไรพวกนี้ถึงจะมีถึงจะได้กิน
อืมอืมแล้วมัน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 กินน้ำเยอะไหมมังคุดเนี่ย
ต้องลูก โอ้ไอ้มังคุดโอ้มันก็มังคุดก็ก็โอเคแหละ
อืม
มันก็โอเคแหละพอมีลูกแล้วมันก็ต้องให้น้ำเยอะอยู่ดีแหละครับธรรมดาครับพวกนี้
อืม อ่าใช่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 
ถ้ามีลูกแล้วนะครับอาจารย์
ครับ อ่าได้ได้ขอบพระคุณขอบพระคุณครับครับครับสวัสดีครับอ่าเนี่ยเห็นไหมได้ได้ความรู้ฮะใครที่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 ทำเกษตรเนี่ยบางทีก็เนี่ยช่วยกันอย่างเงี้ยนะก็เอออย่างนี้ก็รู้ไปรู้รู้เพิ่มนะว่าเอาละมันต้องกินน้ำเยอะใช่ไหมมันต้องอยู่แบบแถวร่องหรือว่าถ้าอยู่ขอบบ่ออะไรเงี้ยพอไหวนะ
ครับ ขอบคุณขอบคุณ